ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ เอส เอส ซี service diy ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ ตาราง ของน้ำยา นะ ซึ่งเราสามารถที่จะพบเห็นได้ในโซเชียลในอินเทอร์เน็ต เวลาเราไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสารทำความเย็นหรือน้ำยา เพราะฉะนั้น ผมจะเอาเจ้าตารางตัวนี้มาปรับเปลี่ยน ในแนวของผมเพื่อที่จะให้เพื่อนๆสมาชิกเนี่ย ได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยจะอธิบายควบคู่ไปกับ วงจรของการทำความเย็นหรือที่เราเรียกว่า วัฏจักรของน้ำยานะเพื่อที่เราจะได้เข้าใจได้มากขึ้น นะประกอบกับ หลายๆท่านเนี่ย ก็ได้โทรมาถามนะครับว่า อาจารย์ครับ พี่ครับ ผมจะเติมน้ำยาหนึ่งสามสี่เนี่ยผมควรจะเติมกี่ปอนด์ดี หรือพี่ครับ ผมทำตู้เย็น อาร์ หกร้อย ผมจะเติมน้ำยา หกร้อยเนี่ยเท่าไหร่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น ในคลิปนี้เราก็จะมาอธิบาย โดยใช้ตารางของน้ำยาเนี่ยมาประกอบกัน กับเรื่องของวัฏจักรน้ำยา นะครับแล้วก็เป็นการทบทวนไปด้วยในตัวในเรื่องของระบบทำความเย็นซึ่งมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเรามาเริ่มกัน นะแต่บอกก่อนนะครับว่า ผมไม่ได้นำเอาต้นฉบับมาลงเพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวมันจะมีลิขสิทธิ์เพราะว่าเขามีเห็นมีโลโก้หรือลายน้ำอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเอามาปรับเปลี่ยนแล้วมันน่าจะดูได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเราจะเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหนกัน จากตารางที่เห็นนะครับในช่องแรกก็จะเป็น ของเอ่อเบอร์ของน้ำยานะครับว่าเราจะใช้เบอร์อะไรในการเติมระบบนะที่เราทำอยู่ นะ ในตารางเนี่ยผมจะแบ่งไว้เป็นของแอร์นะครับแล้วก็ของตู้เย็น ของแอร์ก็จะมี R ยี่สิบสอง สามสิบสอง สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะครับส่วนสำหรับของตู้เย็นเนี่ยก็จะมี หนึ่งสามสี่ เอ หกร้อย เอ แล้วก็ สองเก้าศูนย์ นะครับนั่นคือช่องแรก จากนั้นเราไปดูพร้อมๆกับ วัฏจักรของน้ำยาหรือวงจรน้ำยาเลยนะครับนะ ในการเริ่มต้น นะ ตอนที่เรายังไม่เดินเครื่อง นะหมายถึงว่าคอมยังไม่ทำงานเนี่ย แรงดันของน้ำยาที่อยู่ภายในคอมนะที่มีสถานะเป็นก๊าซหรือเป็นไอเนี่ย ก็จะมีค่านะครับตามที่กำหนด นั่นก็หมายความว่าถ้าเป็น R-22 แรงดันในขณะนั้นเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า PSI หรือปอนด์ที่คุณถนัดเรียกกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณให้ความสำคัญก่อนนะครับว่าตรงนี้ แรงดันจะ เท่ากัน ทั้งฝั่งสูงแล้วก็ฝั่งต่ำ นะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง เราให้รู้ตรงนี้ก่อนว่าเจ้า standing pressure นะครับหรือแรงดันตามปกติเนี่ย มันจะอยู่ตามที่กำหนด ถ้าเป็น R-22 ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับถ้าเป็น สามสิบสอง ก็คือ สองร้อย กว่า นะถ้าเป็น หนึ่งสามสี่ ก็จะ แปดสิบ PSI ประมาณนั้นนะครับ จากนั้นเนี่ย พอเราเสียบปลั๊กให้คอมทำงานหรือให้ตู้เย็นทำงานให้แอร์ทำงานเนี่ย นะครับคอมก็จะทำการอัดน้ำยาที่อยู่ภายในตัวมันนะครับจากสถานะ ก๊าซก็จะเป็นก๊าซที่มีแรงดันสูงแล้วก็อุณหภูมิสูงนะครับนะครับในตอนนี้เราเคยเรียนรู้กันไปแล้วนะพอออกจาก คอมเพรสเซอร์ที่ท่ออัดเนี่ย ก๊าซจะมีแรงดันสูงความร้อนสูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเป็น R-22 เราจะเห็นว่า ก๊าซที่ออกจากท่ออัดหรือท่อ discharge ตรงเนี้ย นะมันจะได้ถึง สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย PSI นะครับหรือปอนด์นะลองดูนะครับตรงนี้จริงๆเนี่ย ในความเป็นจริงเรา ไม่ได้วัดนะเราวัดไม่ได้นะครับนะแต่ที่กำหนดมาให้เนี่ยเพื่อที่ให้เรารู้ว่าแรงดันที่ท่ออัดนะครับหรือ discharge pressure เนี่ยตรงเนี้ย สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย PSI นะครับ จากนั้น พอ ผ่านไปแล้วผ่าน condensing จนกระทั่งฉีดในระบบไปแล้วเนี่ย จนกระทั่งฉีดเข้าระบบไปแล้วนะครับน้ำยามันก็จะกลายสภาพเป็นไอหรือก๊าซเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แรงดันตรงนี้เราเรียกว่า suction pressure นะครับซึ่งจะเป็นแรงดันที่กลับมาจากระบบแล้วก็กลายสภาพเป็นไอ ตรงนี้เป็นแรงดันต่ำ นะถ้าเราเห็นว่าเป็น R-22 เนี่ย ก็คือ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เราจะทำความเข้าใจได้ง่ายๆนะครับว่า ไอ้ หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยเราดูจากเกจที่เราสวมอยู่บน ท่อ service ถูกไหมครับถ้าเป็นตู้เย็นคุณก็สวมตรงที่ไอ้หัวที่เติมน้ำยา นั่นแหละครับคือท่อ low หรือท่อ service เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น R-22 เนี่ยตรงนี้ก็จะได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปอนด์ หรือ PSI ไม่เกินนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เป็นตัวบ่งบอกได้เลยครับว่า เราจะเติมน้ำยาแต่ละเบอร์เนี่ย กี่ PSI หรือกี่ปอนด์ ตรงนี้พอทำความเข้าใจได้ไหมครับนะฮะถ้ายกตัวอย่างเนี่ยถ้าเป็น R-22 เราก็ต้องเติมให้ได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปอนด์หรือ PSI ถูกไหมครับ ถ้าเป็น R-32 คุณก็ต้องเติมให้ได้ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์หรือ PSI นะ ถ้าเป็นตู้เย็น นะครับที่ใช้น้ำยา หนึ่งสามสี่ คุณก็น่าจะเติมอยู่ที่ระหว่าง สิบสอง ถึง สิบห้า ปอนด์หรือ PSI นะครับหรือถ้าอาจจะเป็นตู้ใหญ่หน่อยก็ก็อาจจะมากกว่านี้แค่ปอนด์สองปอนด์ นะครับตรงนี้พอเข้าใจได้นะฮะ แล้วถ้าเกิดเป็น R-600 ล่ะ ถ้าเกิดคุณเคยดูคลิปที่ผมเคยทำมาเนี่ย ผมเคยบอกไว้ว่า เวลาเติมน้ำยา R หกร้อย นะครับเราจะเติมให้เสมอศูนย์ นะครับในนี้ก็กำหนดไว้ให้เห็นว่า มันต่ำกว่าศูนย์ นะครับไม่เกินหนึ่งปอนด์ นะอันนี้คือคือเป็นตัวบ่งบอกเลยครับไอ้ช่องเนี่ยช่อง suction pressure เนี่ยนะครับก็คือ เป็นแรงดันที่เราใช้งานแหละครับนะที่เราเสียบเกจเข้าไปแล้วเราเติมน้ำยา เราก็เติมให้ได้เท่านี้นะครับมันสำคัญที่ตรงนี้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น แอร์ ยี่สิบสอง สามสอง สี่หนึ่งศูนย์เนี่ยคุณก็เติมตามที่ ที่เขากำหนดซึ่งจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วว่าเติมเท่าไหร่ นะฮะ ก็เช่นเดียวกันกับตู้เย็น หนึ่งสามสี่คุณก็เติมสิบสองไม่เกินสิบห้าปอนด์ PSI นะครับ R หกร้อย คุณก็เติมให้เสมอศูนย์ นะไม่ให้มากไปกว่านั้นถ้ามากไปกว่านั้นเนี่ย ถ้ามันมากไปกว่านั้นท่อก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับนะเหมือนกันกับ R สองเก้าศูนย์ คุณก็เติมให้ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยที่ผมเคย ที่ผมเคยลองเติมนะครับ R สองเก้าศูนย์ เนี่ยผมเติมแค่ห้าสิบปอนด์หรือ ห้าสิบ PSI เนี่ย ก็ได้แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละ นะฮะ ซึ่งเรานำตารางเนี่ย มาใช้ประโยชน์ได้ นะถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ เติมน้ำยาเข้าระบบ ได้อย่างง่ายดายนะครับบางท่านก็อาจจะรู้แล้วครับแต่ว่ามือใหม่เนี่ยเขาอาจจะไม่รู้หรือท่านที่เพิ่งจะเข้ามาเริ่มหัดทำเรื่องเกี่ยวกับระบบความเย็นเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้นะ จริงๆแล้วนะครับในตารางตัวนี้ ก็ยังมี R พวกที่ขึ้นต้นด้วย สี่ อย่างเช่น สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด อะไรพวกนี้ด้วย แต่ว่าผมว่าผมเห็นว่าเราไม่ค่อยได้เจอนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเจอพวกนี้คุณก็ลองไปค้นหาดู นะครับ แล้วคุณก็จะเห็นว่าเขาได้บอกไว้เหมือนกันว่า คุณจะเติมเท่าไหร่ ทางด้าน suction หรือทางด้านหัว service นะฮะ เพราะฉะนั้น ก็ตารางที่เอามาให้ดูเนี่ย จุดประสงค์ก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนไอ้จุดเดือดของน้ำยาเนี่ยเราก็ไม่ต้องไป ให้ความสำคัญสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าจุดเดือดแต่ละน้ำยาเนี่ยเขาก็กำหนดมาอยู่แล้วว่าเท่านั้นเท่านี้นะ เพราะฉะนั้นความสำคัญก็คือมันอยู่ที่ตรง แรงดัน ตรงหัว service นะครับที่ suction เนี่ยที่เราเติมน้ำยาเข้าไปเนี่ยหัวนั้นน่ะ ว่าเติมเท่าไหร่ นะฮะ ไอเรื่องของแรงดันสูงหรือ Discharge Pressure เนี่ย โดยเฉพาะแอร์ใหญ่ๆเนี่ยก็เขาก็อาจจะทำหัวไว้ให้สำหรับเราไว้ test นะครับว่าระบบเนี่ยมันได้ไหม นะซึ่งระบบพวกนั้นเนี่ยอาจจะให้ความสำคัญตรงนี้ด้วย เราก็ต้องเช็คด้วยนะครับว่าแรงดัน ทางด้านสูงเนี่ยได้ไหม นะครับเปรียบเทียบกับแรงดันทางด้านต่ำนะซึ่งพวกนี้เนี่ย มันไปมีบทบาทสำคัญ ในแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นพื้นฐานที่เราควรจะให้ความสำคัญ นะครับ ก็มีเท่านี้สำหรับเรื่องเกี่ยวกับตารางของ เจ้า ตารางที่ ใช้น้ำยานะฮะเราก็คงจะพอจะจับใจความได้นะครับว่าแต่ละน้ำยาเนี่ยจะเติมกี่ปอนด์หรือกี่ PSI ตามตารางที่เขาให้ไว้นะครับเป็นไกด์ที่พอแนะนำให้เราได้ทำงานได้อย่าง ถูกต้อง แล้วก็ สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับโอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็ มีเพียงเท่านี้ นะฮะ ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกทุกท่านทุกทุกคนตลอดไปกราบขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายนี้ สวัสดี